สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวิรลเมธนิสติพงศ์นะครับวันนี้เราอยู่กันวันศุกร์ที่17ธันวาหัวข้อวันนี้นะครับอยู่ในหัวข้อผลกระทบหุ้นไทยหลังเฟดขึ้นดอกเบีย้ยปี65เนื่องจากว่านโยบายเฟดเนี่ยประกาศมาแล้วละว่าจะขึ้นดอกเบีย้ยปีหน้าเนี่ยอย่างน้อย3ครั้งใช่ไหมครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็มีแนวโน้มด้วยนะว่าปี66เนี่ยก็จะปรับดอกเบีย้ยขึ้นเช่นเดียวกันมีแนวโน้มนะมีแนวโน้มคราวนี้คนก็คงสงสยัยเออแล้ว ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบอย่างไรในวันพุธที่แล้วเนี่ยผมพูดว่าเศรษฐกิจปี65เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Kshape Recovery หมายความว่าะจะมีบริษัทที่รอดกับไม่รอดในชัดเจนนะครับโดยเฉพาะพวก SME เอาจจะเราอาจจะไม่ได้เห็นในตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ก็จะมีบ้างในตลาดหุ้นไทยคงได้รับผลกระทบบ้างนะครับคราวนี้เรามาเข้าใจดีกว่าเออแล้วตลาดหุ้นไทยจะยังไงผมอาจจะ ยังไม่อยากคาดการณ์ระยะยาวแต่ผมให้วิธีคิดดีกว่านะว่าแล้วปีหน้าเนี่ยเราควรจะเฝ้าระวังอะไรเราคิดอย่างไรดีว่าเตลาดหุ้นไทยจะได้ไดรับผลกระทบดีหรือแย่อย่างไงนะครับผมเล่าให้ฟังนี้ก่อนเศรษฐกิจส,สหรัฐเนี่ยปี6กนะกับเศรษฐนะกิจไทยนะครับตัวแปรมันอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจส,สหรัฐดีแล้วเขา,เาขึ้นดอกเบีย้ยเนี่ยสแสดงว่าค่าเงินดอลลาร์เขาจะแข็งค่าขึ้นถูนออกไหมคือวินวินอะ่ะขึ้นดอกเบีย้ยด้วยแล้วก็ เศรษฐกิจดีด้วยเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าคราวนี้ตัวแปรสําคัญอยู่ที่ว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยเกิดไม่ดีสมมตินะเกิดไม่ดีแสดงว่าเงินบาทเราอ่ะค่าเงินบาทเราอ่ะอาจจะอ่อนค่าเพราะว่าเศรษฐกิจเราแข็งแรงสู้สหรัฐไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งไม่ขึ้นดอกเบี้ยตามอ่าเราก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงกว่าเดิมต่อให้ขึ้นดอกเบี้ยตามเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบอยู่ดีก็คือว่ามีโอกาสที่เงินจะไหลออกอ่ะ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ข่าวดีนะักถ้าเกิดเศรษฐกิจสหรัฐดีแล้วเศรษฐกิจไทยแย่ถูกไหมต่อมานในกรณีที่เศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีล่ะแล้วค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าเพราะอะไรเพราะว่าพอจริงๆแล้ว่เศรษฐกิจสหรัฐมันก็มีบับเบลแฝงอยู่ข้างในเหมือนกันเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็คือเขาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดตลอดแล้วก็กู้เงินมาโตางั้นดีกว่าแล้วจริงๆแล้วก็ค้าขายไม่ได้มีกําไรอยู่จริงหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้มันขึ้นเพราะสถานการณ์บังคับถูกไหมถ้าเรามาเข้าใจก็คือว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับเราจะให้ดูก่อนเงินเฟ้อเนี่ยหกดอกเบี้ยตอนนี้ศูนย์จุดแสดงว่าปีหน้าขึ้นอีก3ครั้งเนี่ยก็จะขึ้นเป็น1%คราวนี้ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ลงเท่าไหร่เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าบริหารได้ดีเนี่ยเงินเห็นไหมดอกเบี้ยควรจะมากกว่าเงินเฟ้อนิดๆอ่าคุมเงินเฟ้อให้อยู่ แต่ตอนนี้ดอกเบียเ้ยม,าามันต่ำกว่าเงินเฟอ้อค่อนข้างเยอะแล้วเงินเฟอ้อมันขึ้นไปไกลแล้วแสดงว่าเนี่ยคือความเปราะบางถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐขึ้นดอกเบีย้ยแล้วเกิดมีปัญหาคราวนี้ผมแนะนําอย่างนี้ผมมีตัวหนึ่งให้เฝ้าดูนะครับเนื่องจากตอนนี้เราทําฟังก์ชันบอลนะใครที่ใช้ตัวแพลนนิ่ยูเซอร์ก็โหลดเทมเพลตเอาเลยนะส่วนใครที่ไม่ได้ใช้แพลนนิ่ยูเซอร์ก็สามารถใช้ฟังก์ชันฟันแลงกิงด้านบนตรงนี้ได้นะครับ ฟันแรงกิ้งนะโหลดในหมวดของบอลมาใช้คราวน,นี้แต่สำหรับใครที่ใช้ฟังก์ชันแล้วมาดูที่เทมเพลตบอลโฟเลยนะวิธีการใครใช้พี่น้ำยู้ยช่วยนะครับเข้าไฟล์เทมเพลตแล้วก็ไปที่แท็บสเปเชียลนะครับนี่จะมีบอลโฟกดลูกศรเขียวนะโหลดมาพอโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่แทบ temp ็บเทมเพลตคัสตอมไมล์แล้วก็โหลดคำว่าบอลโฟเข้าไปนะครับ ตัวที่ผมใช้เฝ้าระวังก็คือตัวนี้กราฟตรงกลางตัวนี้นะครับตัวย่อนะซิมโบลก็จะเป็นตัวนี้กองทุน us high yield นะครับกองทุนตัวนี้จะมีการไปซื้อ,อตราสารหนี้ประเภทต่ำกว่า investment grade หรือบางคนเรียกว่าจังบอนซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่เสี่ยงแต่ว่าเขาจ่ายผลตอบแทนสูงซึ่งกลุ่มเนี้เป็นกลุ่มที่มีโอกาสได้รับความเสี่ยงว่าถ้าขึ้นดอกเบีย้ยแล้วจะจ่ายไม่ไหวถ้าสารัฐขึ้นดอกเบีย้ยแล้ว บริษัทขนาดเล็กเนี่ยจ่ายไม่ไหวเนี่ยมันก็จะเกิดการผิดนัดชําระหนี้ถูกไหมไอ้ตาสารตรงนี้มันก็ราคาจะลงกลาวเลยมันก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยอะเอ้ยว่นนี้อันตรายว่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเวลาขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ยผมก็จะเฝ้าระวังตัวนี้ติดตามกราฟกองทุนตัวนี้ไว้เพื่อความปลอดภัยเนาะในขณะเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่ากลายเป็นว่าสม,มุิน้ำมันพิกอะกลายว่าเศรษฐกิจไทยดีอะ ดีกว่าสหรัฐนะแล้วก็ไม่ได้มีการดีฟอลต์ของนี่มันจะกลับด้านนะมันกลายเป็นว่าเงินดอลลาร์อาจจะไหลเข้าเงินบาทไทยก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ยต่างชาติก็กลับมาซื้อหุ้นไทยค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้ทั้งปีเนี่ยถึงเดือน1 1เนี่ยต่างชาติก็ซื้อตราสารหนี้ไทยประมาณ1น0 0 0แล้านก็มีนัยยะบางอย่างเหมือนกันแต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนเนี่ยปีนี้โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก4%นิดๆ ในขณะที่สหรัฐนให้มาสัก 3, 30% 3ต,ต้องบอกว่าถ้าโดยแพทเทิร์นโดยอะไระหุ้นไทยก็อยู่ในภาวะไซเว้นะครับคราวนี้มันมีสิ่งที่เราเองเนี่ยกำลังเผชิญอะไรจริงๆเรื่องนี้เราคุยกันมานานตั้งแต่หลังจที่เกิดโควิดแหละแต่เราเข้าใจแล้วว่าตอนนี้มันค่อยๆเกิดหมายความว่าเราเคยคุยกันตั้งแต่เกิดโควิดแล้วเศรษฐกิจมันจะแย่ใช่ไหมมันก็แย่จริงแหละ แต่เพียงแค่ว่ามันแย่เร็วอะไมาฟุบเลยเสร็จแล้วก็รีคอเวอรี่เร็วแต่ว่ายังไม่ขึ้นที่เดิมนะเพราะว่าตอนตอนได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยเราเสียหายไปเยอะแต่เราก็เด้งได้คืนระดับหนึ่งยังไม่เข้าเดิมเลยแต่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยหรือว่าโลกเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุคดอกเบีย้ยขาขึ้นอะไรมั้ยอันที่ผมเตือนตองนี้มีโอกาสเข้าสู่ช่วงมีโอกาสนะเพราะอะไรเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ย ัไกลาจากดอกเบีย้ยแล้วไม่ใช่แค่ไทยนะถ้าเราดูยุโรปเห็นไหมเงินเฟ้อเขาสี่เกอร์เซ็นต์ก็สูงสุดเหมือนกันนะแต่ว่าดอกเบีย้ยเขาเนี่ยจริงๆริงเขาจุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่งใช่ไหมแต่เขาก็บอกแล้วเขาจะขึ้นเป็นจุดศูนย์สองห้าอ่ะใช่ตัวอย่จะขึ้นเป็นศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ละคือยุโรปเนี่ยหนักกว่าสหรัฐตรงที่ว่าสหรัฐเนี่ย GDP ีพีเขาโตเรื่อยๆแต่ยุโรปเนี่ย GDP เขาไม่โตมาสิบกว่าปีละใช่ไหมแล้วความเสี่ยงเขาก็สูงกว่าคราวนี้ แล้วถ้าเขาไม่ขึ้นดอกเบีย้ยเนี่ยมันก็มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าพอไม่ขึ้นดอกเบีย้ยเนี่ยเ,เงินมันจะไหลกลับไปสหรัฐหมดแล้วมันจะเกิดการแย่งกันคือโลกเราเนี่ยมันก็มีการซื้อคือทุกประเทศก็มีการขายตราสารหนี้ของตัวเองถูกไหมคราวนี้ยุโรปเนี่ยก็หนี้เยอะถ้าเกิดว่าคนย้ายไปซื้อพันธบัตรสหรัฐหมดไม่ไม่ซื้อพันธบัตรยุโรปก็จะอันตรายอา ในกาเดวกันประเทศไทยเนี่ยเราก็ดูว่าเงินเฟ้อเนี่ยสองจดเร์แต่ดอกเบีย้ยเรา0 2 5เราก็ยังเงินดอกเบีย้ยเราก็ยังต่ํากว่าเหมือนกันต้ออกไหมต่ำกว่าเงินเฟอ้อประเทศไทยอะ่ะเพราะฉะนั้นโดยแนวโน้มประเทศไทยอะ่ะก็มีโอกาสาาาที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามเหมือนกันนะแล้วประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่กู้เงิน,นอันตรายอยู่แล้วแหละเรารู้อยู่แล้วคนที่กู้เงินเนี่ยจะต้องไปหาวิธีการโปรโมชั่นฟิกดอกเบีย้ยแน่นอนคราวนี้สิ่งที่ต้องระวังตลอด ปีหกห้ในหุ้นไทยเนี่ยแสดงว่ามันจะมีโอกาสเกิดอัตราสวิงเนี่ยสูงขึ้นกว่าปีนี้อย่างปีนี้เราจะเห็นพวกขาหุ้นเอเวอร์แกนของจีนใช่ไหมอา,อาจจะผิดนัดชาระหนี้จ่ายหนี้ไม่ได้บริษัทนะไซส์ใหญ่มากนะสังหารับสาของจีนใช่ไหมนี่มหาศาลเราไม่รู้เลยว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเป็นยุคดอกเบีย้ยขาขึ้นจริงอะเราหวางปีมันจะเกิดดีฟอล์ t เกิดขึ้นไหมอันนี้เป็นความเสี่ยงก่อนนะเราเฝ้าระหวังแสดงว่า ถ้าเกิดเป็นความเสี่ยงมันจะต้องมีสวิงแสดงว่าการที่บบบพูดถึงการบริหารพอร์ตก่อนนะถ้าเกิดว่าใครที่คงสัดส,ส่วนของเงินสดไว้เยอะขึ้น,นเพื่อเอาไว้รับโอกาสค,ค,คือการบริหารเงินสดสัดส,ส่วนเงินสดค่อนข้างสําคัญใครเรียนมัลติเมเนจเมนก็อย่างที่ผมบอกว่ากระสุนห้ามหมดถูกไหมกระสุนห้ามหมดคือคุณต้องมีเงินสดโลเททอยู่ตลอดเวลาคือต้องขายได้แล้วก็โลเททเงินสดราะงั้นปีหน้าเนี่ยการสํารองเงินสด การเฮดจิ้งอะไรจะเป็นเรื่องสําคัญอย่างทองคำเราไม่ต้องอะไรมากมันก็ดีดขึ้นโดยโดยทันทีนะใครที่ลงทุนอยู่ในอีฟินโกก็ก็แฮปปี้นะครับก็น่าสนใจถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันนะอ่าแต่คราวนี้ถ้าผมจะเตือนไปเอ้แล้วหุ้นไทยมีหุ้นอะไรที่อาจจะได้รับผลกระทบแต่ว่าตัวแปรสําคัญคือเงินเฟอ้อผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนเนี่ยงั้นปีหน้าถ้าเราเห็นเงินเฟอ้อยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเงินเฟอ้อเกิดไม่หยุดเนี่ย มันจะอันตรายกว่านั้นหมายความว่าถ้าเกิดดอกเบีย้ยมันขึ้นลุกลามไปละแต่ป,ปี65ไม่อยู่ปี6 6ลกะเพราะว่าถ้าเราดูปีหนึ่งมันก็จะขึ้น3-4ครั้งะ่ะแต่ปรากฏว่ามันมันยังห่างไกลจากเงินเฟอ้อนึกออกไหมแล้วพอเงินเฟอ้อขึ้นแล้วเราก็ต้องขึ้นดอกเบีย้ยตามมันจะมีหุ้นอยู่3กลุ่มที่ผมเตือนหุ้นกลุ่มแรกเลยก็คือเป็นหุ้นกลุ่มที่เน้นเงินปันผลไฟฟ้าป่าปลาหุ้นมั่นคงต่างๆที่ให้เงินปันผลสูงๆเงนี่ มันอาจจะได้รับความสนใจน้อยลงเรื่อยๆนะเพราะอะไรเพราะว่าพอเงินเฟอ้อมาใช่ไหมพอเงินเฟอ้อมามันก็กลายว่าเราก็ขึ้นดอกเบีย้ยมันก็กลายว่าเอ้ยเดี๋ยวผลตอบแทนจากดอกเบีย้ยมันอาจจะให้สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วประเด็นก็คือว่าคุณไม่ต้องไปรับความเสี่ยงความผันผวน,นของราคาหุ้นไงถ้าจะเฝ้าระวังเนี่ยในเทมเพลตบอลโฟนให้ดูกราฟขวาล่างนะคือกองทุนของประเทศไทยนะพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟอ้อจ่ายผลตอบแทนดอกเบีย้ย อ้างอิงเงินเฟ้อถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมากก็ให้ผลตอบแทนมากอ่าเพราะฉะนั้นพันธบัตรเนี่ยก็จะช่วยปกป้องเงินเฟ้อดังนั้นถ้าเกิดว่าราคาพันธบัตรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าเงินเฟ้อประเทศไทยก็ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะแล้วคนก็กังวลเงินก็ไหลไปป้องกันตัวนี้เป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อที่เสี่ยงต่ําที่สุดของประเทศไทยตอนนี้มันขึ้นมาตลอดเราจะเห็นเลยกราฟมันขึ้นมาตลอดแล้วก็ยังขึ้นอยู่แสดงว่าประเทศไทยก็ยังกังวลเงินเฟ้อเราดูตัวเลขไปแล้วล่ะนะครับก็ ก็เห็นความเสี่ยงอยู่อ่ะาวนี้ต่อมาหุ้นที่นี่สูง PE สูงอันนี้ต้องอันตรายาก็ไปที่ฟังก์ชันสแกนอย่างเข้าไปที่ฟังก์ชันสแกนผมก็ลองสแกนหุ้นที่มินนี่สินตุนมากกว่า2เท่าแล้ว PE น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ย์ก็คือหุ้นที่ขาดทุนอยู่อะไอ้หุ้ที่ขาดทุนอยู่ PE สี่สิเท่าเอ่อ20เท่า23เท่า10เท่าเทียมินก็ยัง10เท่านะถูกไหม Kkc 8เท่าเนี่ยนี่สินตทุนสูงสูงแล้วเข้าสู่ช่วงยุคดอกเบีย้ยขาขึ้นเนี่ยคือความตื่นเต้นนะถ้าเขาจัดการนี่ได้ดีไม่มีปัญหาถ้าเกิดเขาฟิกดอกเบีย้ยไปแล้วไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเขาเกิดต้องขึ้นดอกเบีย้ยตามด้วยสมมตินะเกิดต้องขึ้นดอกเบี้ยตามด้วยหรือตาสารนี่ของเขาเนี่ยที่ าขายไปแล้วเนี่ยจำเป็นต้องโลโอเวอร์ over, เพราะว่านี่จัดการไม่ได้ต้องโลโอเวอร์นี่ดอกเบี้ยก็ต้องสูงขึ้นกว่าเดิมไม่งั้นจูงใจนักลงทุนไม่ได้กเนี้ยจะเป็นความเสี่ยงว่าเอยเฮ้ยปีหน้าอาจจะอันตรายนะครับต่อมาเลยก็คือหุ้นที่เสียประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าอันนี้ผมก็อยากให้พวกเราเนี่ยระวังเช่นเดียวกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจประเทศไทยอันนี้คือเผื่อเคสว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย แเติบโตแพ้สหรัฐสหรัฐเติบโตมากกว่าประเทศไทยเศรษฐกิจเติบโตน้อยกว่าแสดงว่าหุ้นที่เสียประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าถูกไหมหุ้นที่ว่าต้องพึ่งพาการนําเข้าต้นทุนเป็นต้นทุนแต่เวลาขายขายเป็น,เ,ปน,เ,ปนเงินบาทรายได้เป็นเงินบาทแต่ค่าใช้จา่ายเป็นเงินดอลลาร์สมุนะ่างยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่เขารับเหมาแล้วเขาต้องซื้อซื้อเหล็กจากต่างประเทศเข้ามาสมุนไนะเป็นเงินดอลลาร์ เข้ามาต้นทุนสูงขึ้นประมูลไปแล้วแหละฟิกรายได้ไปแล้วออนไล์ได้เท่าเดิมอ,อะไรอย่างเงี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นความเสี่ยงเ,เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นสามตัวเนี้ยก็ผมก็เตือนแล้วกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเราคงต้องเฝ้าระวังอีกตัวแปรหนึ่งที่สําคัญก็คือผมย้ายเกาะสถานการณ์เซตอินเด็กนะครตอน,นเนี้ยเซตอินเด็กเนี่ยถ้าเขาตอนเนี้ยลงไปใช่ไหมแล้วก็รีบาวขึ้นมาตอนแรกเ็าทาเป็นอนบขาลง แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเกิน1658้าเนี่ยถ้าเขาขึ้นเกิน1 6 5 8นะมีโอกาสจะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าเราก็รู้ว่าภาพภาพวีคเนี่ยเขาเป็นไซส์เว up เราก็เอาใจช่วยแหละให้เขาเบรกกรอบเบรกกรอบไซส์เวยาวนานได้นะครับะนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นมีการสวิงสูงขึ้นเรื่อยๆบางครั้งเวลาเราลงทุนเนี่ยเรามักจะคิดคาดการไประยะยาวเป็นเพราะอะไรเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเรสปอนด์ล่วงหน้ามันจะคาดการล่วงหน้าเวลามันกังวลเนี่ยมันจะลงก่อนเลยแต,แต่ในความเชื่อส่ดทตัวของผมอะผมมองว่าประเทศไทยมันยังไบแอสไปทางเงินฝืดมากกว่าเงินเฟอ้อ คือคือผมเคยทำคลิปไว้ในว่าเอ้ยประเทศไทยอาจจะขายญี่ปุ่นมากกว่าขายทางฝั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นว่าหลายอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยโชคดีก็คือที่ทำาเงินเฟ้อเราต่ากว่าเพราะว่าอาหารด้วยนะคือประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีช่วงน้ําท่วมที่ผักชีแพงอยู่ช่วงหนึ่ง แต่จริงๆแล้วราคาอาหารประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้พุ่งสูงขึ้นเหมือนพวกยุโรปสหรัฐที่ราคาอาหารเนี่ยบางครั้งสูงขึ้นในรอบ40ปีสูงขึ้น30ปี50ปีเนเอาไหมไม่ใช่แค่น้ํามันอย่างเดียวแต่ประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องน้ํามันถ้าเกิดว่าเราส่งเสริมเรื่องพลังงานทดแทนแล้วมันมีอะไรแล้วรถไฟฟ้ามาจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้น้ํามันน้อยลงได้จริงสมมตินะออก็แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องต้นทุนพลังงานได้ ตรางเงินเฟอ้อของประเทศไทยก็ไม่น่าจะสูงตามเหมือนต่างประเทศเราก็เอาใจช่วยนะจริงๆเราไม่มีใครอยากให้เงินเฟอ้อหรอกถูกไหมแต่ว่าเอา,อางี้ก่อนโดยธรรมชาติมาหลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนบับเบิลที่ทุกคนรออยู่ก็คือทุกคนไม่รู้เลยครับว่าไอ้ QE ที่ทั่วโลกทํามายาวนานเป็น10ปีเนี่ยทำมาตั้งแต่ปี2008ใช่ไหมครับสหรัฐทำมายาวนานเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าโอ้โหพิมพ์เงินเยอะมากขนาดนั้นแล้วมันจะเฟอ้อจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่เออ และที่สําคัญก็คือว่าตัวที่มันเป็นคีย์เวิร์ดก็คือว่าแต่ตอนนี้ไอ้เงินที่มันทํามาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเเจ้าของเงินที่เขาจะทวงเงินคืนเมื่อไหร่หรือเขาจะปล่อยไปเรื่อยๆอเพราะว่าถ้าเกิดมีใครถอนตัวจากการจากตลาดตาสารนี้เมื่อไหร่คือมันเงินเฟรมันเริ่มมากขึ้นแล้วก็ไม่ยังไงดีแล้วถ้าเกิดว่าดอกเบีย้ยต่ํายาวนานเนี่ย มันเริ่มไม่น่าสนใจไงพอตอนนี้เงินเฟอ้อมาแล้วก็เลยต้องขึ้นดอกเบีย้ยเ,เพื่อที่จะรักษาไม่ให้เงินไหลออกจากตาสันนี่เพื่อรักษาไม่ให้บอเบิลตาสันนี่ระเบิดแต่มันก็จะทําให้โลกเราเดินทางไปสู่เขาเรียกว่าซอฟต์แลนดิ้งคือชะลอตัวไปเรื่อยๆยาวนานเศรษฐกิจฟื้นตัวยากขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็คงต้องเล็งคนที่จะเติบโตอยู่ว่าคนที่จะเติบโตจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีจานวนไม่เยอะมากนะครับอ่ะ ก็แล้วแต่สถานการณ์หุ้นไทยเนี่ยก็น่าจะอยู่ในกรอบไซด์เวย์ไม่ได้ขึ้นจริงจังอันนี้ในมุมมองส่วนตัวผมนะแต่ก็ต้องไปลุ้นแล้วกันนะว่าจะรีคอเวอรี่ได้ไหมนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคําคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันกำลังจะผ่านเวลวปีหนึ่งเข้าใจว่าสัปดาห์หน้าน่า,นาจะเจอกันสัปดาห์สุดท้ายของปีนะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ